ร่วมสนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ เรื่องของความสวยความงามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหญิงไทยหรือหญิงที่ไหนในโลกก็คงจะไม่ยอมแพ้กันง่ายๆนะครับยิ่งเป็นชนชาติที่เป็นต้นฉบับของความงามด้านผิวพรรณที่ใครๆก็เรียกว่างามอย่างผิวพม่าในตาแขกทุกวันนี้ก็เริ่มอยากจะสวยอินเตอร์กับเขาบ้างทำให้ทุกวันนี้ธุรกิจเสริมความงามในพม่าเริ่มมีความน่าสนใจจนทำให้นักธุรกิจไทยที่มีความชำนาญในพื้นที่ตัดสินใจซื้อแฟรนไชส์ของธุรกิจเสริมความงามในเครือนิติพลมาทำตลาดไปติดตามธุรกิจที่น่าสนใจนี้ได้จาก2พิธีกรของเราเลยครับ
วันนี้เราโชคดีมากนะครับที่มีคุณอภิวิทย์พงเพตารัตน์ ผู้บริหารนิติพล พม่านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ที่นิติพลทำก็คือว่าเราจะเปลี่ยนความเชื่อหรือว่าความต้องการใช้สินค้าเรื่องความงามของคนพม่าเนี่ยจากธนาคารเนี่ยไปสู่นิติพล product อย่างไรครับ
ทั้งคนรวยคนจนทุกระดับชั้นเนี่ยเขาใช้ธนาคารกันหมดเลย
ใช่
แต่ว่าเราก็เริ่มทำการศึกษากลุ่มทำ focus group กับกลุ่ม
มี focus group
ผู้บริโภค โดยที่เราเรียกคนมา 3-4-50 คนเนี่ยแล้วก็ทำการสัมภาษณ์
ค่ะ
เราถึงเริ่มเข้าใจว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนพม่าเองเป็นคนที่รักสวยรักงามมาก แต่ว่าด้วยความที่เราอยู่ในพม่ามานาน เราก็เห็นพัฒนาการของตลาดพม่า แล้วก็
ค่ะ
เราเป็นคนไทยเองเนี่ยเราเห็นว่าตลาดธุรกิจความสวยความงามในเมืองไทยเนี่ยมีการเติบโตที่เร็วมากในช่วง
โอ้
10 กว่าปีหลัง
เยอะมากเลยครับใช่
ค่ะ
เราก็เลยให้ความสนใจว่าจริงๆแล้วอาจจะมี opportunity ที่ตลาดพม่าเหมือนกัน เราก็เลยเริ่มคิดว่า ถึงแม้เราไม่ได้มี know how ในเรื่องของธุรกิจความสวยความงามมาก่อน
ค่ะ
แต่เราคิดว่ามันมีโอกาสที่จะ develop ตลาดในนี้ เราเลยเริ่มคิดว่าหาวิธีที่จะก้าวเข้ามาในธุรกิจความสวยความงามในพม่า
ครับ
พอเราเริ่มศึกษาเราเข้าใจถึงโครงสร้างสังคมที่นี่ว่าจริงๆคนที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะรู้จักกันเยอะพอสมควร
อืม
ทางหนึ่งที่เราเริ่มสร้างแบรนด์ของเราก็คือเรามีการดึงเอา reference group
เป็นเซเลบริตี้อะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ในสังคมใช่ครับดึงเข้ามาร่วมกับแบรนด์ของเราช่วงตอนเปิดตัว แล้วก็พยายามดึงให้เขามาเป็นกลุ่มที่ใช้บริการของเรา
การศึกษาวิจัยตลาดอย่างนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการเตรียมตัวทำธุรกิจที่ดีนะครับสำหรับผู้ที่เริ่มทำธุรกิจใหม่ๆหรือแตกลายต่อยอดจากธุรกิจเดิมแต่นอกจากการศึกษาตลาดแล้วนะครับการทำธุรกิจในต่างประเทศโดยเฉพาะในประเทศที่เพิ่งเปิดประเทศใหม่ๆอย่างประเทศพม่าก็ต้องศึกษากฎหมายที่เกี่ยวข้องธุรกิจควบคู่กันไปด้วยเหมือนกัน
ด้วยกฎหมายมีเขียน รูปแบบว่าต้องมีการทำ process บางอย่างขึ้นมาแต่ในบางทีเนี่ยเขายังไม่มีหน่วยงานที่ขึ้นมา
อืม อืม
อ๋อกฎหมายมี
รับทำ
อ๋อ
แล้วแต่ยังไม่มีหน่วยงาน
ใช่ ครับ
อืม
ค่ะ
บางทีมันก็จะมีความ
คล้ายๆกับอย.ของเมืองไทยหรือเปล่าครับ
ใช่คือเขาจะมีหลายส่วนเลยครับทั้งสาธารณสุขอย.
อืม
เนี่ยก็จะมีหลายกลุ่มแล้วก็มีหลาย process ที่เขายังไม่ได้มีการระบุขึ้นมาจริงๆว่าตามกฎหมายที่เขียนขึ้นมาอย่างเนี้ยเราต้องไปใช่ครับผม
ใครจะเป็นคนดูแลอื
แล้วอย่างนั้นเราหาทางออกยังไงอะคะในเมื่อมันมีกฎหมายค้างคาอยู่
ม
จริงๆต้องพอเราอยู่ที่นี่มาสักระยะหนึ่งเราปรึกษากับ นักธุรกิจที่ในธุรกิจใกล้เคียงกันที่เป็นเพื่อนๆกลุ่มเพื่อนกันเนี่ยว่าจริงแล้ว
อืม ต้องทำอะไร
standard practice จริงๆที่เขาทำจริงๆสำหรับ process นี้คืออะไรแล้วเราก็เริ่ม
อืม
อ๋อ
ทำตาม
ก็เหมือนกับว่าเราเองเราก็เลยต้อง
อ๋อ
set standard ขึ้นมาเพื่อที่ว่าให้เหมือนกับไปสอดคล้องไปกับกฎหมายที่มีอยู่อย่างเงี้ยค่ะนั้นอยากจะให้แนะนำได้ไหมคะสำหรับธุรกิจไทยนะสิ่งที่เขาควรจะทำเนี่ยมันจะเริ่มยังไงขั้นตอนเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ครับผม จริงๆต้องอันดับแรกเลยเนี่ยต้อง ให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยลองเข้ามาศึกษาตลาดที่นี่ดูนิดหนึ่งเพราะจริงๆ
อืม
คือมาเองมา
ต้องบอกว่า
อืมต้อง
ดู
มาดูสัก
ค่ะ
มาดูที่พื้นที่
ใช่ครับแล้วจะเห็นว่าจริงๆแล้วที่นี่เองเนี่ยยังมีโอกาสที่
ให้เห็นว่าเป็นยังไง
ยังเป็น untapped opportunity อีกเยอะมาก
ใช่ครับ
แล้วก็พอเริ่มเห็นแล้วเนี่ยจริงๆแล้ว stage ตอนนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเป็นผู้ประกอบการที่มี know how อยู่แล้วเนี่ยผมว่าง่ายมากที่เขาจะเข้ามา
ค่ะ
อืม
เริ่มทำอะไรที่นี่แต่ว่า local know how ก็จะเป็นจุดสำคัญมากเหมือนกันเพราะว่า
อืม
กฎหมายในประเทศพม่าเนี่ยยังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
นั้นความเข้าใจของและกฎระเบียบวิธีการที่นี่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญ
อืม อืมแล้วคู่แข่งล่ะครับรู้สึกมีคู่แข่งที่คนพม่าบ้างไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
ที่ อืม
พอเราเข้ามาในตลาดเราเริ่มศึกษาดูเนี่ยมี local อยู่ ส่วนหนึ่ง
อืม
มี local อยู่ส่วนหนึ่งแต่ในเคสของคู่แข่งใน local เนี่ยจริงต้องบอกว่าเขา exposure เขายังไม่เยอะมาก
อืม
นั้นคุณภาพของ service รูปแบบการตกแต่งร้านคือ experience ของลูกค้าเองก็จะต่างไป นั้นเขาเองก็จะอยู่ในตลาดอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
ค่ะ
ต่างกับเราแต่ในกลุ่มของที่เป็นคู่แข่งจากทางเมืองไทยที่เข้ามาก็มีหลายบริษัทที่เริ่มเข้ามาเปิด
อืม อืมเช่นใครบ้างครับ
ในพม่า จริงๆวุฒิศักดิ์ก็เข้ามาแล้ว
อ๋อวิทยาศาสตร์ก็เข้ามาแล้ว
แล้วก็มีทางกลุ่ม ดรปริญญา
อ๋อดรปริญญาก็มาด้วย
ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะ
อืม
แล้วก็มีเจ้าใหม่ๆที่เริ่มกำลังจะเตรียมเปิดได้ยินใหม่ 2-3 เจ้าที่เริ่มเข้ามา
อืม
จริงๆก็บอกว่า ตอนที่เราเข้ามาพร้อมๆกันกลุ่มคนไทยเข้ามาด้วยกันเนี่ยจริงต้องบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีของตลาด
ครับ
ที่จะช่วย educate ให้คนในตลาดเนี่ย
อื ม
เข้าใจ product เข้าใจถึง
ถึงความ
ใช่
service
งาม
อย่างน้อยเนี่ยมันสร้างอะไรรู้ไหมคะ
มากขึ้น
มันสร้าง national brand awareness ว่า
ครับ
ครับ
ถ้าเรื่องสวยงามต้อง
product คนไทย
จากไทย
ใช่
ใช่
เพราะว่าไม่งั้นเราจะเจอเกาหลีมาตีต่อ
ใช่
อืม
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราโอเคแข่งก็แข่งกันไปแต่เราผนึกในความเป็น
อืม
ของประเทศไทยใช่
อืม
ใช่และจริงๆ
ไหมคะ
ใช่
เม็ดเงินที่ลงมาใน งบโฆษณาของแต่ละบริษัทที่ใส่เข้ามาในตลาดพม่าเองก็ช่วยทำให้ขนาดตลาดเนี่ยโตขึ้นเร็วขึ้น
มันใหญ่ขึ้น
อืม
educate ตลาดได้เร็วขึ้น
คือหมายความว่าคือไปสอนให้สาวพม่าเนี่ยรู้สึกว่าจริงๆแล้วนอกจากธนากะเนี่ยยังมีอย่างอื่นอีก
ใช่
แล้วก็อย่างอื่นก็คือพวกผลิตภัณฑ์ความงามที่มาจากเมืองไทยโดยเฉพาะที่เรามีความเก่งกาจเรื่องความสวยความงามเหล่านี้
ค่ะ
ค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะที่ให้ข้อมูลในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับครับ เป็นธุรกิจความงามที่น่าสนใจอย่างยิ่งนิติพลในเมืองไทยถ้าเกิดทุกคนเห็นกันก็จะเห็นว่าเป็นการ จับตลาดกลางครับก็คือเป็นคนทั่วๆไปแต่พอมาถึงที่พม่าเนี่ยที่เขาตัดสินใจทำก็คือว่าเขาจับตลาดในตลาดที่สูงขึ้นมาอีก
ใช่ ค่ะ ซึ่ง
ระดับหนึ่ง
ในความรู้สึกของพี่ในแง่ของการตลาดนะคะพี่คิดว่าถูกต้องนะคะที่เราจากสูงมาก่อนเพราะมันทำให้แบรนด์มันดูพรีเมียมอ่ะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วเสร็จแล้วต่อไปถ้าเขาจะย่อยลงมาอย่างเงี้ยมันจะง่ายง่ายกว่าที่ไปทำ สมมุติว่าระดับกลางหรือล่างก่อนแล้วจะไประดับสูงเนี่ยคนระดับสูงจะไม่ค่อยรับ
ใช่ครับเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารายได้ที่กำลังดีก็คือคนที่มีรายได้สูงหน่อย
ค่ะ
คนนี้ก็พร้อมที่จะจ่ายแล้วนิติพลก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปสู่ตลาดของ ผู้มีรายได้สูงนิดนึงเพราะฉะนั้นพอถึงเวลาที่เข้าสู่ตลาดล่างเนี่ยก็จะนำไปสู่เรื่องของการขยายตลาดอย่างง่ายดายเพราะเป็นสิ่งที่ดี
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งนะคะที่คิดว่าท่านผู้ชมอาจจะสนใจในธุรกิจในพม่านะคะเราอาจจะไม่ต้องไปเริ่มทำแบรนด์เองก่อนก็ได้เราก็คือหาแฟรนไชส์อะไรที่คิดว่าน่าสนใจแล้วก็หา
ใช่ครับ
partner ธุรกิจในพม่าเนี่ยค่ะเราก็อาจจะมาเริ่มก่อนได้แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือถ้าภาษาการตลาดก็ต้องเรียกว่าเรื่องของ positioning นะคะคือการวางตัวในตลาดเนี่ยวางให้ถูกต้องก่อนแล้วมันก็สามารถที่จะเดินต่อไปได้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ และที่สำคัญครับรอช้าไม่ได้ครับเพราะว่าผมแอบเห็นในร่างกุ้งครับเขาก็มี ความสวยความงามของคนพม่าเอง
อืม
ชื่อว่า Dr. Face ครับอันนี้ก็แต่ว่ายังผมเห็นร้านเขาแล้วครับยังไม่ค่อยมีคนไหลเข้าไปในร้านเท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยนี่ก็คือว่าเขาอ่ะก็กำลังที่จะหา
ค่ะ ค่ะ
หมอของเขาเองแล้วก็มาทำธุรกิจอย่างเดียวกันกับที่คนไทยทำแล้วชำนาญอย่างยิ่งหัวใจสำคัญนะครับว่าตลาดที่กำลังเปิดอย่างประเทศพม่าเนี่ยมันเป็นโอกาสที่เราจะสร้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
brand awareness ก็คือความรู้จักในตัวสินค้าของเราเนี่ยตั้งแต่ต้นๆ
ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะก็คงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของวิถีชีวิตแล้วก็ธุรกิจนะคะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะแต่เราสามารถที่จะมาทำที่ประเทศพม่าได้นะคะค่ะในช่วงหน้านะคะพลาดไม่ได้เลยค่ะเรื่องของ Amazing ASEAN นะคะ
ครับชีวิตที่ลุ่มแม่น้ำอิราวดีครับว่าชาวพม่าเนี่ยอาศัยอยู่ตามลุ่มแม่น้ำนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะไม่รู้เกิดทันหรือเปล่ามันจะมีเพลงฟ้าลุ่มอิราวดีคืนนี้มีแต่ดาวรู้จักนะคะเกิดทันนะคะ
อ๋อถ้าเกิดเพลงนี้รู้จักโอ้รู้จักเลยครับ ใช่ครับ